สวัสดีครับ ผมไกด์มอนนะครับเอ่อเผอิญนะตอนนี้ผมอยู่ที่ทาคายาม่านะครับ เอ่อตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ ซึ่งเอ่อที่ตลาดทาคายาม่าเนี่ยมันยังไม่ค่อยเปิดอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ ก็เพราะว่าคนที่นี่ชาวบ้านแถวนี้ร้านค้าแถวนี้จะเริ่มเปิดร้านตั้งแต่เก้าโมงถึงถึงสิบโมง คราวนี้ผมเผอิญเจอสิ่งหนึ่งที่มันรู้สึกว้าวนะฮะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของที่พักที่ผมมาพัก ผมมาพักที่ Airbnb นะครับซึ่งเอ่อชื่อ กาเก็ตนะครับ คราวนี้ ในสิ่งที่ผมว้าวก็คือว่าที่เนี่ยมันสร้างมาแล้ว เก้าสิบแปด ปีนะครับ แล้วก็ผมก็เลยอยู่มาเมื่อคืนอ่ะแล้วเพิ่งเพิ่งทราบว่าโอ้โหมันนานขนาดนี้แล้ว แต่สภาพมันยังดีอยู่เลย นี่ครับ มันจะเขียนไว้แท็กไว้อยู่เลยเนี่ยว่าสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองห้า นะครับ แล้วก็มีการ renovate ครั้งหนึ่งนะปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่ทาคายาม่านะครับ ชื่อเอ่อ เอ่อแฟรนไชส์กัตเก็ตนะครับ โอเค เป็นเกสต์เฮาส์แล้วก็ขอให้ enjoy ที่อยู่ที่นี่นะครับ คราวนี้ที่นี่นะครับก็จะมีห้องพักอยู่สองห้องนะครับ ห้องหนึ่งก็เป็นห้องเล็กแล้วก็อยู่ริมถนนนะครับ แล้วก็ห้องที่สองก็คือจะเป็นห้องใหญ่นะครับที่อยู่ด้านหลัง ก่อนที่เราจะเข้าไป พักยังที่พักได้เนี่ยเราติดต่อผ่านทางเจ้าของ แล้วก็ต้องมีการ register นะครับ เอาตัว คูปองที่เรา ได้รับนะครับ แล้วก็มา register กับพาสปอร์ตแล้วก็ verify กับใบหน้าของเราถึงจะได้ password ในการเข้าห้องที่นี้ได้ อุปกรณ์ส่วนกลางนะครับ ก็มีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกเครื่องซักผ้าโดยทั่วไปนะครับ คราวนี้เราจะเข้ามาดูในที่ห้อง ดูสิ ครับขออนุญาตเข้าห้องปั๊บ โอเค ครับ เป็นห้องเป็นพาสเวิร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะ โอเค ซึ่งที่นี่ก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้อง นะครับ แล้วก็ ห้องอาบน้ำอีกหนึ่งห้อง โอเค ก็อุปกรณ์ทั่วไปนะครับ อ่า ก็อย่างที่บอกนะห้องนี้ มีอายุ เก้าสิบแปด ปีนะครับ แต่สังเกตดีว่าการ การบุนะครับผนังพวกวอลเปเปอร์ต่างๆนะครับ ดูสมัยใหม่ modern มากเลย นะครับ อืม เนี่ยโคมไฟต่างๆเออตกแต่งทาสีกระจกโอเคน่ารักสวยงามอืม อืมสวยงาม นะบุผนังนี่ ห้องครัว ไมโครเวฟ ตู้เย็น เอ่อ เอ่อโต๊ะอาหารนะครับ แล้วก็ฟูกนอน ฟูกนอนนี่ก็สามารถที่รองรับคนได้ทั้งหมดอยู่ห้าคนนะครับ เก้าสิบแปดปีอะ ดูดิเขาบุมาดีเขาเก็บงานดี มีหน้าต่างที่เป็นให้อากาศภายนอกเข้ามาได้ด้วย นี่โอเค มีชั้นวางของข้างนอกได้ด้วยนะฮะ โอ้โห ถือว่าคุ้มค่านะครับ คืนนึงก็อยู่ประมาณ ห้าพัน บาท อยู่ได้ห้าคนเนี่ยก็ตกประมาณคนละ หนึ่งพัน บาทต่อหัว ผมรู้สึกว้าวมากเลย อ่ะ โอเค ก็เอ่อเดี๋ยวป้ายต่อไปนะครับ ผมจะไปที่ตรง เอ่อสะพานแดงแล้วก็หมู่หมู่บ้าน โบราณนะครับ ยุคสมัยเอโดะนะฮะ สองร้อยห้าสิบ ปีนะครับ โอเค ผมก็มีรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ Hello thank you เพื่อนบ้านนะที่ที่พักอีกห้องหนึ่ง โอเค ตอนนี้ทุกคนรอในรถแล้ว เดี๋ยวผมไปต่อละ บ๊ายบาย